สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Speed News ในช่วงนี้นะคะอยู่กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรทาง True Vision 72 Speed Channel ค่ะช่วงนี้นะคะเรามาติดตามข่าวสารต่างๆในโลกของยานยนต์ที่น่าสนใจนะคะไปกันที่ประเด็นแรกกันก่อนดีกว่านะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าล่าสุดตอนนี้ทางด้านของการท่าเรือนะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าจะไม่มีการสร้างในส่วนของท่าเรือแหลมฉบัง 3 นะคะในส่วนของเฟส 3 นี้ทางนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการศึกษาหาข้อมูลนั่นเองนะคะแต่ว่าจะมีการพัฒนาในส่วนของเฟส 2 ให้ใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพในช่วง 6 ปีค่ะ โดยทางด้านคุณถวัลย์รัตน์อ่อนศิระนะคะประธานคณะกรรมการท่าเรือแห่งประเทศไทยบอกว่าในส่วนของโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่ 3 นั้นนะคะการท่าเรือจะยังไม่มีการก่อสร้างใดๆแต่ว่าจะเน้นการพัฒนาศักยภาพท่าเรือแหลมฉบังเฟส 2 ให้เต็มประสิทธิภาพก่อนนะคะและขณะนี้ยังโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ก็อยู่ระหว่างการศึกษาถึงความเหมาะสมเท่านั้นแล้วก็จะต้องนำเสนอต่อกระทรวงคมนาคมรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะร่วมกันอนุมัติให้มีการดำเนินการต่อไปด้วยโดยการท่าเรือนะคะได้มีการวางแผนนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพท่าเรือแหลมฉบังเฟส 2 ให้เกิดประสิทธิภาพเพราะคาดว่าในอีกประมาณ 5-6 ปีนี้นะคะท่าเรือแหลมฉบังเฟส 2 จะรองรับสินค้าอย่างเต็มพิกัดซึ่งในปัจจุบันนั้นท่าเรือแหลมฉบังทั้งเฟส 1 และเฟส 2 มีปริมาณการใช้บริการตู้สินค้าอยู่ที่ 6 ล้าน TEU ต่อปีและมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่12%ต่อปีค่ะ ไปกันที่ทางด้านของ FIA กันบ้างนะคะล่าสุดก็ได้มีการประกาศจัดการแข่งขันรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วนะคะคุณผู้ชมโดยแน่นอนนะคะว่าจะมีการแข่งขันโดยการใช้ชื่อนะคะเก๋ๆว่า Formula E ค่ะแต่คาดว่าน่าจะเริ่มต้นการแข่งขันได้ในปีฤดูกาล 2014 นี้ค่ะ นายจีนทอสนะคะประธานสมาพันธ์แข่งรถนานาชาติหรือว่า FIA บอกว่าการแข่งขัน Formula E นะคะเขาจะใช้ชื่อนี้นะคะก็จะเน้นในการจัดแข่งที่ใจกลางของเมืองต่างๆซึ่งก็จะดึงดูดบรรดาผู้ชมกลุ่มใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ช่วยในการบรรลุตามเป้าหมายของสมาพันธ์ที่ต้องการให้การแข่งรถเป็นความบันเทิงรวมไปถึงในเรื่องต่างๆนะคะอย่างเช่นการใช้พลังงานที่สะอาดและยั่งยืนแล้วก็ยังเป็นการปลูกฝังให้กับกลุ่มผู้ชมที่มีอายุน้อยอีกด้วยค่ะ การแข่งขันในรายการ Formula E นะคะก็เป็นไปตามประกาศของ FIA ที่เคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ซึ่งการแข่งขันนี้จะเจาะจงเฉพาะรถยนต์ในกลุ่มรถไฟฟ้าเท่านั้นนะคะโดยคาดว่าน่าจะเริ่มต้นการแข่งขันในช่วงปีฤดูกาล 2014 แล้วก็จะมีการเปิดทดลองแข่งขันก่อนในปีหน้าซึ่งก็จะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนี่นะคะประมาณ 10 ทีมด้วยกันแล้วก็มีนักขับที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 20 ชีวิตและคาดว่าจะเริ่มการแข่งขันครั้งแรกในโลกที่เมืองริโอเดจาเนโรในประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ แหมเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามไม่เบาเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวของพาหนะ2ล้ออย่างจักรยานกันบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางด้านของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยนี้นะคะก็ได้มีการรณรงค์ให้คนไทยนั้นหันมาปั่นจักรยานค่ะรวมทั้งมีการส่งหนังสือนะคะส่งตรงไปทาง UN ด้วยสนับสนุนเรื่องราวของการปั่นจักรยานทางนี้ก็เพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองค่ะ ทางด้านของดร.ธงชัย พรรณสวัสดิ์นะคะประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยร่วมกับชุมชนจำนวน 25 แห่งที่มีการใช้จักรยานนะคะในชีวิตประจำวันรวมทีมจักรยานประมาณ 500 คันอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะขี่จักรยานจากอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 สวนลุมพินีมายังศูนย์ประชุมสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะเพื่อที่จะร่วมกันยื่นหนังสือเปิดผนึกให้กับนางคริสเตียนา ฟิกอเรสเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขององค์การสหประชาชาติเพื่อประกาศว่าสนับสนุนความพยายามขององค์การสหประชาชาติในการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยการรณรงค์ให้หันมาใช้จักรยานกันมากขึ้นแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางในเมืองนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ต้องบอกว่ามันเป็นภัยต่อโลกและประชากรของโลกอย่างมากนะคะโดยงานนี้ทางด้านของนางคริสติน่า ฟิกอเรสเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขององค์การสหประชาชาติก็ได้ถือโอกาสดีนะคะร่วมขี่จักรยานรณรงค์กับกลุ่มชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยด้วยที่บริเวณหน้าสำนักงานสหประชาชาติถนนราชดำเนินค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ทางทีมข่าว Speed News ของเราได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะหลังจากนี้ต่อไปนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดยังคงมีรายการดีๆที่น่าสนใจในโลกของยานยนต์รอขับเคลื่อนไปพร้อมกับคุณตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าช่วงนี้นะคะดิฉันพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ